ท่านผู้ชมคะช่วง Solar Rooftop นะคะดิฉันพามาที่โรงงานผลิตเมทัลชีตนะคะด้านบนหลังคาค่ะ Solar Rooftop นะคะขนาด ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์นะคะกำลังทำงานอยู่ค่ะกำลังผลิตกระแสไฟฟ้าเพื่อใช้ในโรงงานแห่งนี้นะคะเดี๋ยวสอบถามเพิ่มเติมจากกรรมการผู้จัดการบริษัท สตีล แอนด์ โซล่า รูฟ นะคะคุณกนกศักดิ์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะคุณกนกศักดิ์คะเราติดตั้ง Solar Roof ที่นี่ ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์เหรอคะ
ยี่สิบสี่ กิโลวัตต์ครับ
ติดตั้งเพื่อใช้ที่นี่
ใช้ที่นี่ครับเป็นโรงงาน
ใช้ทำอะไรบ้างคะในโรงงานนี้
ก็มีการผลิตแผ่นหลังคาเมทัลชีตนะครับ มีการใช้ไฟฟ้าเพื่อมาเดินเครื่องจักรนะครับ แล้วก็มีในส่วนของออฟฟิศซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับพวกเครื่องปรับอากาศ
ค่ะ
เครื่องใช้สำนักงานเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆครับ
ค่ะ ประหยัดค่าไฟได้แค่ไหนคะ
ก่อนหน้านี้เราเคยเสียค่าไฟอยู่เดือนละประมาณ สี่หมื่น กว่าบาทนะครับตั้งแต่เราติด Solar Roof มาเนี่ยเราก็สามารถลดค่าไฟลงได้เหลือประมาณสัก สามหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณสัก
อืม
สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละเดือนครับ
ค่ะประหยัดได้เดือนละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่
ก็คือใช้ไฟจาก Solar Roof ก่อนแล้วพอไฟจาก Solar Roof หมดก็ค่อยใช้ไฟหลวง
ถูกต้องครับ
แนวคิดเริ่มแรกเลยของที่นี่เนี่ยในการติดตั้ง Solar Roof คืออะไรคะ
แรกเลยเราก็มองถึงผลประโยชน์ที่เราจะได้รับนะครับ แน่นอนก็คือจะเป็นเรื่องของการประหยัดค่าไฟฟ้า ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นเรื่องของการลดความร้อนจากแสงอาทิตย์ที่จะแผ่ลงมากระทบกับแผ่นหลังคานะครับ
ค่ะ
แล้วก็ลงมาสู่อาคาร พอเราติดแผง
ค่ะ
Solar Roof ไปเนี่ย มันก็สามารถที่จะบังแดด
อืม
บนหลังคาได้นะครับภายในอาคารอุณหภูมิก็จะลดลง
ค่ะ ค่ะก็คือลดความร้อนเข้าสู่อาคารด้วยแล้วก็ช่วยประหยัดค่าไฟด้วย
ใช่ ครับ
นะคะตรงนี้คิดว่ากี่ปีคืนทุนคะเราลงทุนไปเท่าไหร่คะ
หก ปีถึง แปด ปี บริษัทเราเนี่ยเราได้รับการส่งเสริมการลงทุนด้านการประหยัดพลังงานนะครับ
ค่ะ
การใช้พลังงานทดแทนจาก
ค่ะ
บี โอ ไอ
แสดงว่าบริษัทได้รับการส่งเสริมการลงทุนจาก บี โอ ไอ
ใช่ฮะ
ในด้านของการใช้พลังงานทดแทนเพื่อประหยัดพลังงานตรงนี้นะคะแล้วเราทำยังไงคะ
ทางบริษัท เอส พี อาร์ ครับจะเป็นคนเดินเรื่องในการขอกับทาง บี โอ ไอ ให้เราทั้งหมดนะครับ
เป็นมาตรการที่ บี โอ ไอ ส่งเสริมอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
นะคะแล้วเราก็ไปใช้สิทธิ์ในการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนในโรงงานตรงนั้น
ใช่ครับ
นะคะโดย เอส พี อาร์ เดินเรื่องให้เรา
ใช่
แล้วสิทธิประโยชน์ที่ได้จาก บี โอ ไอ นี่คืออะไรบ้างคะ
เราสามารถนำเงินลงทุนเนี่ยมาหักค่าใช้จ่ายได้ครึ่งหนึ่ง
ยกตัวอย่างอย่างที่นี่เนี่ยยี่สิบสี่กิโลวัตต์ลงทุนไปเท่าไหร่คะ
ประมาณล้านสามครับ
ล้านสามก็แสดงว่า หกแสนห้า เอามาหักภาษีได้
เอามาหักภาษีได้
สมมุติว่าบริษัทปลายปีต้องจ่ายภาษีสามล้านบาทเอา หกแสนห้า นี่มาหักได้เลยทันที
หักได้เลยทันทีครับ
ก็ช่วยประหยัดภาษีได้มากเลยทีเดียวและท่านผู้ชมคะนี่เป็นหนึ่งในมาตรการของ บี โอ ไอ นะคะในการส่งเสริมการลงทุนเพื่อการใช้พลังงานทดแทนในโรงงานต่างๆนะคะเพื่อที่จะส่งเสริมให้ใช้พลังงานทดแทนมากขึ้นโดยเอาเงินลงทุนตรงนั้นนะคะครึ่งหนึ่ง มาหักภาษีได้นะคะ คุณกนกศักดิ์คะแนะนำหน่อยสิคะว่าใครบ้างที่ควรติดตั้ง solar roof ใช้เองเนี่ยค่ะ
กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่มโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แล้วก็แนะนำว่าควรจะยื่นขอ บี โอ ไอ ด้วยเพื่อที่จะนำเงินลงทุนมาหักภาษี ลงได้ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ซึ่ง บี โอ ไอ ส่งเสริมอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
ค่ะ
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็จะเป็นกลุ่มสำนักงานออฟฟิศที่ทำงานในช่วงกลางวันนะครับ เพราะเพราะสามารถเอามาใช้ในการประหยัดค่าไฟได้เลย
อันนี้คือคำแนะนำนะคะ ซึ่งคนที่เขาใช้งานจริงแล้วบอกว่าได้ประโยชน์ในเรื่องของภาษีด้วย รวมถึงได้ใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์ด้วย ลดค่าใช้จ่ายค่าไฟรายเดือนที่ต้องจ่ายนะคะ อย่างคุณกนกศักดิ์บอกว่าสักไม่เกิน แปด ปีก็คืนทุนสำหรับโรงงานนะคะ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาละค่ะท่านผู้ชมคะนี่เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ที่เราพามาชมกันเรื่องของการใช้ solar rooftop เดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้านะคะ พาไปที่โรงงานอุตสาหกรรมค่ะนำของเสียจากกระบวนการผลิตนะคะ มาเป็นพลังงานค่ะ ร่วมส่งเสริมการใช้พลังงานแสงอาทิตย์โดย บริษัท เอส พี ซี จี จำกัดมหาชน ผู้นำโซลาร์ฟาร์มและ solar roof ในไทยและอาเซียน